บ้านหลังใหญ่ค่าไฟเดือน 20,000 ลูกค้าอยากทำให้เหลือ 0 บาท แล้วทำยังไง พี่ตั้มเล่าให้ฟังครับ ย้อนอดีตไปเมื่อปี 2020 ลูกค้าติดตั้งอินเวอร์เตอร์ Solax ขนาด 10 กิโลวัตต์ 3 เฟสกับเรา จากค่าไฟ 20,000 ก็สามารถลดค่าไฟช่วงเวลากลางวันนะครับ ได้ประมาณเดือนละ 5-6,000 บาท แต่ลูกค้าก็ยังเหลือค่าไฟอยู่หมื่นกว่าบาท ซึ่งโซล่าก็ลดค่าไฟได้ประมาณ 30%ยังเหลืออีก 70%ที่ยังลดไม่ได้ หลังจากนั้นระบบโซล่าแทบจะคืนทุนแล้วครับ ลูกค้าจึงตัดสินใจติดตั้งระบบไฮบริดเพิ่มเข้าไปอีกครับ เราได้ทำการสำรวจแอป และวิเคราะห์ให้ลูกค้า เราจึงได้ติดตั้งระบบไฮบริดของ DEYE เข้าไปอีก 10 กิโลวัตต์ 3 เฟส พร้อมกับแบตเตอรี่ 10 กิโลวัตต์ 2 ก้อน และหลังจากที่เราติดตั้งไปแล้ว ค่าไฟลดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนทำให้ค่าไฟลูกค้าเหลืออยู่ประมาณ 6-7,000 บาท และล่าสุดปี 2025 เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ลูกค้าได้เพิ่มระบบเข้าไปอีกครับ อยากให้เหลือ 0 บาท เราจึงทำการเพิ่มอินเวอร์เตอร์ DEYE 10 กิโลวัตต์ 3 เฟสตัวที่ 2 เข้าไป จัดระเบียบแผงใหม่ จนได้โซลาร์เซลล์เต็มหลังคา ด้วยแผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุด Hi-MO X10 645 วัตต์ และติดตั้งแบตเตอรี่ 10 กิโลวัตต์เข้าไปอีก 3 ก้อน รวมแบตเตอรี่ทั้งหมด 50 กิโลวัตต์ และตอนนี้เราก็จะได้ระบบใหม่ ซึ่งเป็น Solax เดิมขนาด 10 กิโลวัตต์ และก็ DEYE 10 กิโลวัตต์ 2 ตัวเป็น 20 กิโลวัตต์ทำ AC coupling ก็คือทำงานร่วมกันกับอินเวอร์เตอร์ Solax รวมกำลังการผลิตได้ทั้งหมด 30 กิโลวัตต์ หลักการทำงานก็คือ Solax จะผลิตไฟจ่ายเข้าระบบก่อนนะครับ เหลือเท่าไหร่ DEYE จะเป็นคนผลิตและก็เพิ่มระบบเข้าไปในบ้าน พร้อมกับชาร์จส่วนที่เกินลงแบตเตอรี่ หลังจากนั้นตอนกลางคืนอินเวอร์เตอร์ Solax ก็จะไม่ผลิตไฟ แต่ DEYE ก็จะดึงพลังงานที่กักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ออกมาจ่ายให้กับโหลดในช่วงเวลากลางคืน และหลังจากนั้นพอครบ 1 เดือนแบตเตอรี่ 50 กิโลวัตต์จ่ายไฟให้ลูกค้าได้ประมาณตี 1ถึงตี 3หมด จึงทำให้โจทย์นี้ค่าไฟยังไม่ได้0 บาท ยังต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้าประมาณ 15 หน่วย เพราะฉะนั้นเราจึงได้เพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปอีกตามโจทย์ลูกค้า เราจึงทำการเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปอีก 2 ก้อน กลายเป็นแบตเตอรี่ 70 กิโลวัตต์ และตอนนี้แบตเตอรี่ก็จ่ายไฟจนถึงเช้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกค้าไม่ได้ซื้อไฟจากการไฟฟ้าเลยสักบาท สีเขียวก็คือโซล่าที่ผลิตได้ สีฟ้าก็คือชาร์จลงแบตและจ่ายออกมานะครับ ส่วนสีม่วงก็คือยังซื้อไฟอยู่นะครับ เห็นไหมครับ วันที่ 1 2 3 ลูกค้ายังซื้อไฟอยู่ประมาณ 15 หน่วย 16 หน่วย 17 หน่วยแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ยังขาดอยู่อีกประมาณ 20 หน่วยหรือ 20 กิโลวัตต์ เราจึงทำการเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป มันจะทำให้สีม่วงลดลงให้ดูวันที่ 30 ก็ได้ครับ โซล่าผลิตได้ก็คือสีเขียว สีฟ้าก็คือชาร์จลงแบตเตอรี่ กราฟสีน้ำเงินเข้มก็คือแบตเตอรี่เต็มตอนเที่ยง แล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟเลยครับ จะสังเกตได้ว่าสีม่วงก็คือ grid เท่ากับ 0.0 หน่วยเนี่ยทั้งวันไม่ได้ซื้อไฟเลยนะครับ และนี่คือสิ่งที่ Amazing มากครับ ค่าไฟมันยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมว่าน่าจะหลัก 10 แล้วล่ะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่อยากจะลดค่าไฟ ทั้งใช้ไฟในบ้านกลางวันและกลางคืนไม่พอครับ มีรถ EV อีก 2 คัน หมายความว่าไม่ใช่แค่ใช้ไฟฟรีนะครับ ยานยนต์ที่เราขับนั่นก็ใช้ไฟฟรีเช่นเดียวกัน เราไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้เราใช้แสงแดดเติมน้ำมัน ซึ่งเป็นพลังงานจากฟ้าแบบฟรีๆ และนี่ก็คือสาระความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่า 1 เดือน 3 เดือน บ้านหลังนี้จะเป็นยังไงต่อ ถ้าใครอยากให้เราดูแลออกแบบระบบให้แบบฟรีๆ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ หรือแอดไลน์ @Solartech Center เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ